ช่วงนี้เราจะมาฝึกปรือวิชาให้กล้าให้แกร่งให้แข็งแรงแบบเวอร์เวอร์กูรูดูโอทั้งสองของเราจะสอนนางฟ้าเมย์กับนางฟ้าแป้งจนหมดเปลือกให้เป็นแบบสุดยอดไปเลยจ้า
ช่วงที่2ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่มูกับพี่นิกเนี่ยทำการสอนทั้งเมย์และแป้งถึงวิธีการเล่านิทานที่ถูกต้องให้กับเด็กๆนะคะ
อืม ครับ
เมื่อกี้ก็ถือว่าถูกต้องป่ะคะตอนวัดแวว
ถือว่าเป็นคนที่ออกเสียงชัดเจนถูกต้องทั้งคู่เลยนะครับ
เราจะสอนเรื่องอะไรกันดีคะ
เรื่องแรกคือให้แยกก่อนระหว่างการอ่านกับการเล่านิทานเมื่อกี้เราใช้ปนกันอยู่คือทั้งอ่านทั้งเล่าไปด้วยกันคือถ้าอ่านเนี่ยเขาเขียนยังไงเราอ่านอย่างนั้นเลยเราไม่ต้องไปถามอะไรเด็กไม่ต้องถามอะไรเลยอ่านไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยคือการอ่านแต่ถ้าเล่าก็คือเห็นอะไรในรูปเห็นอะไรในเรื่องแล้วก็เล่าไปเลยโดยภาษาของเรา
อ๋อไม่ต้องอ่านด้วยคือเล่าก็เล่าอ่านก็อ่านแยกกัน
ใช่อย่าง ใช่แยกกันอย่างเมื่อกี้ทั้งสองคนเลยอย่างเมย์ก็จะเล่าด้วยอ่านด้วยแป้งก็จะเล่าด้วยอ่านด้วยอืม
อ๋อโอเค
ก็อย่างที่พี่มูลแนะนำนะครับก็คือว่าตรงนี้เราต้องรู้ก่อนว่าการอ่านกับการเล่ามันเป็นยังไงเพราะเราถึงจะสามารถเอาตัวเองลงไปเล่นกับเด็กได้นะครับแล้วถึงจะสามารถออก action ที่เราออกกันทั้งคู่โอ้โหตะกี้นี้แบบเห็น action กันทั้งคู่แบบ <laughs> ดูสนุกสนานมากเนาะ
เขาเป็นนักแสดงค่ะ งั้นตอนนี้สอนกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเริ่มยังไง
นะ
อ่านหนังสืออย่างแรกครับ
ค่ะ
ไปอย่างไรดีนะ
เรา ต้องแนะนำให้เด็กรู้จักชื่อผู้เขียนกับชื่อผู้วาดภาพประกอบไม่ต้องเลยจริงๆแล้ว
ต้องขนาดนี้เลยปะ
ไปอย่างไรดีนะ
เราอาจจะต้องเบาลงมาอีกสักนิดนึง
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าเหนื่อยต้องแนะนำให้เด็กรู้จักชื่อเรื่องชื่อผู้เขียนชื่อผู้วาดภาพประกอบอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับพอหยิบนิทานขึ้นมาปุ๊บไปอย่างไรดีนะเรื่องตุ๊ปองภาพอีหลีอันนี้ถือว่าเป็นเกร็ด
เก็บแรงไว้ก่อน
ทำไมเรื่องกับภาพนี่สำคัญนะคะว่าใคร
เพราะว่าเด็กๆจะได้เป็นคนจำได้ว่านิทานเรื่องนี้ใครเป็นคนเขียนใครเป็นคนแต่ง
อ๋อ
เหมือนกับว่าอีกหน่อยเหมือนเป็นดาราอย่างเงี้ยอุ๊ย ผู้กำกับเรื่องนี้เป็นใครส่วนใหญ่เด็กๆจะจำได้แต่พระเอกนางเอกใช่ไหมอันนี้คือการจำลักษณะของการจำ
อ๋อ อ๋อ
detail ที่ลึกเข้าไปมากกว่านั้น
มัน Walt Disney Cartoon Network
อะไร
พออ่านจบปุ๊บเสร็จเราเปิดมานะครับก็ อ่านถ้าเข้าสู่เนื้อเรื่องอ่านให้เป็นจังหวะถ้าเป็นหนังสือกลอนที่สองคนได้ไปเป็นหนังสือกลอนทั้งคู่เราก็อ่านให้เป็นจังหวะธรรมดาตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสองพี่น้องยักคิ้วหลิวตาวันนี้ดีใจหลายหลายพรุ่งนี้จะได้ไปเยี่ยมปู่ย่า
อันนี้คือวิธีการอ่านเดี๋ยวให้คุณนิกสอนวิธีการเล่าดีกว่าค่ะ
ใช่
ครับผมสำหรับการเล่าเนี่ยเห็นทั้งคู่แบบก่อนหน้านี้ที่เล่ามาก็โอ้โหใส่ action อย่างที่บอกนี่คือแทบจะไม่ต้องบอกอะไรแล้วเพราะว่าเหมือนทั้งคู่อินกับเรื่องไปแล้วแล้วก็อย่างของคุณเมย์เนี่ยยิ่งโอ้โหแบบพอถึงตอนไหนที่มันมี
เป็นอยู่แล้ว
action เกี่ยวกับในเรื่องเนี่ยเขาสามารถเอาตัวเองลงไปแบบเล่นแทนตัวนั้นได้เลยนะครับสมกับว่าเป็นนักแสดงที่มีจิตวิญญาณ
ค่ะ มีจิตวิญญาณด้วยนะคะอย่างนี้ลองสอน
หนัก
บอกตัวอย่างเมย์กับแป้งนิดนึงได้ไหมคะว่าการเล่าที่ถูกต้องเป็นยังไง
ครับผมอย่างที่พี่โมบอกว่าเรื่องนี้มันจะเป็นกลอนเนาะเวลาอ่านเนี่ยก็คือมันจะเรื่องนี้มันจะเป็นของสองพี่น้องมีตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองนะครับ แล้วเวลาเล่าไปเนี่ยในเนี้ยมันจะมี action ของมันอยู่
อืม
เห็นไหมครับอย่างสองพี่น้องยักคิ้วหลิ่วตาอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเล่นไปด้วยได้เลยนะครับเราจะยักคิ้วหลิ่วตาเพื่อให้เด็กๆสามารถทำตามได้ด้วยก็ได้
ครูนิกทำให้ดูได้ไหมคะ
เพราะ
สมมติเล่าไปด้วย
สองพี่น้องคิ้วหลิวตาอย่างเงี้ยเห
<laughs>
ครูนิกเล่าไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยเหมือน
รอคะ
อ๋อครับ
ตอนสอนเด็กๆจริงๆอะ
พอเล่าไปก็ไม่ต้องกังวลกับคำในนี้เลยเป็นคำของเราได้
อ่าใช่
อ่าโอเค
เลย
ก็คืออย่างเช่นตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องยักคิ้วหลิวตาอย่างเงี้ยครับ ก็คือสามารถเล่นกับเด็กๆได้เลย
ได้เรียนรู้ถึงความต่างระหว่างการอ่านกับการเล่ากันไปแล้ว จะเห็นได้ว่าเหล่านางฟ้าเดินดินของเราทำได้สนุกสนานหรรษาร่าเริงกับการเล่าแบบสุดๆ จนเกือบจะฉุดไม่อยู่ อยากเห็นทั้งสองคนสวมบทบาทเป็นนักแสดงละครนิทานสำหรับเด็ก และอยากเจอเด็กๆแล้วสิ มาถึงขั้นนี้ต้องรู้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมจ๊ะกูรูว่ามันเลย
ครูมูต้องสอนแล้วแหละตอนนี้หลังจากนี้จะทำไงต่อคะ
ถ้าเป็นการเล่านะครับเราอาจจะขึ้นต้นมาด้วยคำที่เราเคยคุ้นเคยกันการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงสองคนตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองกำลังจะไปเยี่ยมปู่ย่าเราเอาแค่ concept ของคำโดยที่ไม่ต้องเอาคำของเขามาอ่านเลยแล้วก็เล่าไปเรื่อยๆพ่อก็เลยถามว่าจะไปยังไงดีนะช่วยกันคิดซิเพราะฉะนั้นพอเราดูปุ๊บเราก็หาคำพูดของเราที่เป็นคำง่ายๆสไตล์เรามาใช้
ก็คือไม่ต้องอ่านตามนี้เลยใช่
ใช
อ่า
ไหมคะก็คือ่เราอ่านของเราเองแล้วก็เล่าให้เขาฟัง
ใช่ น่าจะง่ายกว่าสำหรับแป้งกับเมย์ที่คุ้นเคยกับการอ่านบทละครแล้วมาเป็นตัวเองเนาะ
แล้ว จริงๆเวลาเราเล่าให้เด็กเราควรจะอ่านหรือเราควรจะ
Acting
ใช้คำของเราเล่าไปเลย
เออดีทั้งสองอย่างการอ่านเนี่ยเด็กจะได้เรียนรู้ภาษา แล้วถ้าเมื่อไหร่การเล่าเนี่ยเด็กจะได้เรียนมันฟังพูดอ่านเขียนใช่ไหมครับถ้าอ่านเนี่ยเด็กจะได้อ่านได้เขียนแต่ถ้าเราเล่าเด็กจะได้เรื่องฟังเรื่องพูดเพราะฉะนั้นต้องทั้งอ่านและเล่าในหนังสือนิทานหนึ่งเรื่อง
อืม อ่าโอเค ตอนนี้นะคะพี่มูก็สอนเรื่องการเล่าแล้วก็การอ่านไปแล้วอยากให้พี่นิกสอนเรื่องของการแสดงนิดนึงเพราะว่าเวลาเล่าให้เด็กฟังก็ต้องมีการแสดงแล้วก็
ครับผม
acting ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับเพราะว่า
อ่า
ตอนที่เราอ่านไปเนี่ยบางทีเด็กเด็กเขาจะไม่เขาไม่
ไม่เก็ต
get ใช่ครับถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ลีลาท่าทางเข้าไปด้วยอย่างที่นิกบอกนะครับว่าพอมันมี action ปุ๊บเด็กจะให้ความสนใจทันทีว่าเฮ้ยพี่เขาทำอะไรคือบางทีอาจจะเป็นจินตนาการของเราเอง
อืม ตื่นตัว
ตื่นตัวถาเรายิ่งเวลาเล่นกับเด็กเนี่ยเราต้องตื่นตัวมากกว่าเขาเป็นร้อยเท่า
อ๋อ้ โอเค
ใช่เพราะว่าเด็กเนี่ยความเขาเรียกว่าความสนใจของเขาจะแป๊บเดียว
อ่า
คือเหมือนกับสมาธิเขาจะอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวเขาจะหันไปสนอย่างอื่นแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องโฮเขาให้อยู่
โอเค
คืออย่างที่บอกว่าเวลาเล่นเนี่ยเวลาเล่นให้เด็กดูเนี่ยไม่ต้องเล่นให้ใหญ่ เล่นให้แบบให้เขาแบบหุยอะไร
ให้เขาเห็นภาพจริงๆเออ
ให้เขาเห็นภาพจริงๆแล้วเขาจะได้ อยู่กับเราตลอดเวลาครับ
แต่จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยพี่นิกก็มีบทละครมาให้เราด้วยมาให้เมย์กับแป้งลองสอนกันตอนนี้เดี๋ยวให้แจกเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นเรื่องยังไง
ใช่แล้ว
ว้าว เข้าเรื่องบทละครกันแล้ว ตื่นเต้นชะมัด แล้วทั้งสองนางก็เป็นสุดยอดนักแสดงอยู่แล้ว ไดโนป่วนกวนหรรษาตอนตะลุยเกาะมะลึกกึกกึ๋ยภาคพิสดารนั่นเหรอเว้ยสบายสบาย สายข่าวของเรารายงานว่า เขาทำขึ้นมาเพื่อรายการนางฟ้าเดินดินของเราโดยเฉพาะ ชื่อตอนว่าเจ้าหญิงเดินดิน เรื่องมีอยู่ว่าเจ้าหญิงกับไดโนเสาร์หลุดเข้าไปเกาะมะลึกกึกกึ๋ยว่าแล้วเราก็มาลองฟังทั้งสองนางต่อบทกันดีกว่า ขอบอกเลยว่าไม่ห่วงเลยสู้ๆนะจ๊ะ
งั้นตอนนี้เราจะสอนเมย์กับแป้งไงดีคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาลอง อ่านต่อบทกันดีกว่าเพราะว่าทั้งคู่
ต่อบท
แล้วใครจะเป็นเจ้าหญิงใครจะเป็นไดโนเสาร์อะคะ
น่าจะคุ้นเคย อันนี้ครับเราต้องใช้วิธีการตัดสินที่เรารู้กันมาแต่นมนานครับ
เป่ายิงฉุบ
นั่นก็คือเป่ายิงฉุบครับ
ยังยาวปากกระเป๋ายิง
ยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ฉุบแพ้อีกแล้ว
ชนะให้สิทธิ์เลือกก่อนครับ
อุ้ยอยากเป็นไดโนน้อยจังเลยแต่ว่าดูแล้วเนี่ยคิดว่าแป้งน่าจะหน้าเหมือนกว่า
นี่ใช้หลักทางกายภาพเข้ามาช่วยนะ
งั้นเขาจะเสียสละเป็นเจ้าหญิงนะ
แป้งเป็นไดโนนะคะ
เขาเป็นไดโนก็ได้
เราเริ่มเลยละกัน
อะไรนะไดนาโม
ไดโนอูดอูด
อันนี้เอาแต่
ไดโนเสาร์
ลองต่อ dialogue กันก่อนดีกว่าครับ
พูดก่อนใช่ไหมคะ โอเค เมย์เริ่มก่อนเลย
หัวเราะพร้อมกับวิ่งโยนลูกบอลทองมา
เจ้าหญิงยังไงวะ
นั่นมันแร่มนหรือเปล่า
อะไรลืมไปเราเป็นเจ้าหญิง
เจ้าหญิงครับเจ้าหญิงครับ
โอ้ยสนุกจังเลยอ่ะ
นั่นมาหรือเปล่า
เอาไงดีอะ
เออ
สนุกจังเลยอ่ะนี่เธออย่าโยนแรงนักสิเดี๋ยวลูกบอลทองก็ตกลงไปในบ่อโคลนหรอก
บึงจ้ะบึงหยุดได้แล้วเจ้าหญิงนี่เรามาไกลกันแล้วนะจ๊ะ
ก็เหมือนเนาะ
เหมือนอะไร
ต้องใส่ mascot เลยใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดลูกบอลทองตกลงไปในบึงก็ดีนะสิเราจะได้เจอเสด็จพี่
ตามท้องเรื่อง
ตามท้องเรื่อง
ไม่ใช่เหรอ
เตรงเตรง
ไม่ใช่เหรอ
จะได้เจอเจ้าชาย
เจ้าชายครับ
เราจะได้เจอเจ้าชาย
หัวเราะด้วย
โอ้โหถ้าเจ้าหญิงหัวเราะขนาดนี้แล้วนะเจ้าชายคงจะตกใจหนีไปแน่ๆเลย
โอ๊ยไม่เอาแล้วล่ะ ฉันเบื่อแล้วเราเล่นอย่างอื่นกันดีกว่า
เอาอย่างนี้ไหมจ๊ะเรามาร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกันดีกว่าเดี๋ยวฉันจะสอนเจ้าหญิงเองโอ้ยแย่แล้วเจ้าหญิงแผ่นดินไหวทำยังไงดี
เราต้องรีบหนีกันแล้วไดโนน้อย
ช่วยด้วยสรุปน้อยหรือใหญ่
น้อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครอยู่แถวนี้ช่วยพวกเราด้วย
จะมีใครมาช่วยเราได้ล่ะก็เราอยู่ที่เกาะโอ้มันละกึกเอ้ย
กึยมลึกกึยมลึกกึย
เพียง
อ่านั่นไง
ก็ฉันบอกเจ้าหญิงแล้วไงว่าอย่ามาอย่ามาเพราะที่นี่มันอันตรายทำยังไงดีทำยังไงดี
อ๋อฉันนึกออกแล้วเรามาให้เด็กๆช่วยพวกเรากันดีกว่านะ เด็กๆจ๊ะ ช่วยฉันหน่อยสิจ๊ะ ฉันจะกลับวังแล้วฉันจะกลับยังไงดีอ่ะฉันจำทางไม่ได้เลยอ่ะจะต้องไปทางไหนพวกเธอรู้ไหมจ๊ะว่าจะไปทางไหนอ่ะอ๋อเดินไปทางนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ตอนนี้เราก็จะ
เจ้าหญิงเรากลับมาถึงวังของเราแล้วดีใจจังเลย
ถึงเร็วมาก
นั่นน่ะดิ
<laughs> คือระหว่างเนี้ยตอนที่เราลงไปถามเด็กๆเนี่ยก็คือเด็กๆเขาก็จะแบบว่ามีส่วนร่วมกับ
เราก็จะเดิน
อ่าเด็กๆก็จะช่วยหาทาง
เรา เราก็จะไปถามว่า ใช่ครับคือบางคนแบบว่าไปทางโน้นทางนี้ทางนู้นเหรอเราสามารถเล่นกับเขาได้เลย
อ๋อเรา
อืม
เพราะว่าเป็นการดึงสมาธิเขากลับมาอยู่กับเราอีก
ก็ถามไป
ให้เขาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
ทีนึง ใช่ครับ เพราะบางคนอาจจะแบบบางทีอาจจะมีเด็กแก่นๆที่แบบแกล้งเราอะไรเงี้ยแบบโน้นไปทางโน้นหรือไปทางนี้อะไรเงี้ยเราต้องแก้สถานการณ์ตรงนั้นให้ได้
อื
เดี๋ยวตีตายเลย
ครับเพื่อน
ม
นั่นแหละครับโอ้
<laughs> ห้ามดุใช่ไหมคะตอนนี้ยังอย่าดุเลย
เด็กร้องไห้
ใช่ครับเพราะเด็กจะสัมผัสได้เร็วมากว่าคนนี้ มีความรู้สึกกับเรายังไง
โอเคค่ะงั้นตอนนี้ถึงวังแล้ว
ปึ๊บก็มาที่พอเด็กๆบอกไปแล้วเราก็ เสร็จปุ๊บพอเด็กเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องมีการชมเชยเขา
เก่งมากๆเลยเด็กๆบอกทางกับวังถูกด้วยขอบใจพวกเธอมากๆเลยนะ
ขนาดอ่านบทยังขนาดนี้ นี่ถ้าช่วงต่อไปได้ซ้อมเต้นต่อท่าเพื่อใช้ในการแสดงละครเรื่องนี้ ก็อยากจะบอกเลยว่า สบายสบายเพราะพวกหล่อนผ่านสมรภูมินางฟ้าเท้าไฟมาแล้วเมื่อหลายตอนก่อนหน้านี้ ช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่านางฟ้าเมย์กับนางฟ้าแป้งเขาจะเป็นยังไงนะ เมื่อต้องสวมวิญญาณนักแสดงละครนิทาน หรือนักแสดง mascot ซ้อมเต้นเพลงไดโนป่วนกวนหรรษา เดี๋ยวมาดูกันนะ สักครู่จ้า